ครับ สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้เรามารีวิวสกูปปี้ สกูปปี้วันนี้เขาขี่มาขายให้สองคันครับผม เนี่ยมีเล่มเรียบร้อยครับ เนี่ยมีเล่มเรียบร้อย สกูปปี้ ข้อดีของมันคือติดง่าย แล้วก็ไม่มีหม้อน้ำดูแลง่ายครับผม ตัวนี้ได้มาถูกขายถูก ถ้าได้มาแพงขายแพงครับสองคันราคาพ่อค้า 20,000 บาท คันละหมื่นครับผม ถ้าขายปลีกปกติ 12,500 บาท ลดเหลือ 11,500 บาทครับผม ครับอันนี้ติดง่ายครับ เครื่องดีครับ ตัวนี้รถมือแรกครับ มือแรก ที่ไปที่มาบ้านเชียงใหม่ครับผม เพิ่งได้มาเมื่อเช้าครับ 11,500 บาท ราคาลดพิเศษครับผม ตัวนี้คันที่สอง อันนี้คันที่สองครับ สีขาว ครับ ติดง่ายเหมือนกันครับผม เล่มคู่มือมีเรียบร้อย ครับ ราคาพ่อค้าตัดได้เลยครับสองคัน 20,000 บาท ราคาขายปลีก 11,500 บาทครับผม อันนี้จบเรื่องสกูปปี้ครับ รับประกันสินค้าครับผม ส่งให้ได้ทั่วไทยครับผม ตามด้วยรถพ่วง รถพ่วงซาเล้งครับผม เฉพาะรถพ่วง 3,500 บาท ล้อแม็ก ถ้าล้อที่ลวด 3,000 บาทครับผม เหล็กหกหุนกับสี่หุน หนา แข็งแรงทนทานครับ ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนครับ ฝาท้ายเปิดได้ ปิดเปิดได้ แล้วก็ทำสีกันสนิมให้เรียบร้อยครับผม ถ้าติดพร้อมรถ 10,000 บาท พร้อมรถพร้อมส่งไปเลย ครับผม ถ้าไม่ไกลมากนะครับ ถ้าไกลมากก็หารสอง ค่าส่งคนละครึ่ง แต่ถ้าสำหรับพ่วง 3,500 บาท ล้อแม็ก ล้อที่ลวด 3,000 บาทครับผม วันนี้ขอบคุณลูกค้าสั่งครับผม สั่งข้อเหวี่ยง KR จากโรงกลึง น่าจะพระราม 4 น่าจะพระราม 4ครับผม ครับ 10 ตัวครับผม ขอบคุณมากครับผม แล้วก็ลูกค้าจากใต้ จากใต้พรุ่งนี้ผมแจ้งบิลพี่ วันนี้ค่ำ เพราะว่ากลับจากตัวจังหวัดมาค่ำครับผม โช้คหน้า NSR สองชุดครับผม เก็บตังค์ปลายทางได้
เปลี่ยนแกน
ขอชี้แจงครับ หนึ่ง เก็บปลายทางจะโดนบวก สอง ทุกวันนี้โควิด สถานการณ์โควิดมันจะช้าครับ ลูกค้าด่าผมครับ 2 วันที่แล้วโดนลูกค้าด่า หนึ่ง ช้า สอง พูดง่ายคือนานครับ ประมาณ 7 ถึง 10 วันเลยครับผม ถ้าภาคใต้ ถ้า ถามว่าผมมีความผิดไหมก็ไม่ใช่ครับ เพราะว่าถ้าท่านสั่งปุ๊บผมส่งวันต่อวัน ช้าหรือเร็วอยู่ที่ขนส่งครับ อันนี้คือขอแก้ตัวหรือว่าแก้ต่างข่าวนะครับผมบางทีจะหาว่าผมช้าแล้วก็ด่าผมครับเหมือนหมูเหมือนหมาอันนี้ไม่ใช่ครับผม แล้วก็ขอบคุณเจ้าหนึ่ง วงล้อ DID จาก น่านหรือเชียงใหม่นะครับ120 17 DID งานเก่า ครับผมดีงานเก่าแล้วก็มีอีกครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูครับผม แล้วก็ ข้อต่อสวิงอาร์มของโซนิกครับผมสั่ง2เจ้า เดี๋ยวแจ้งบิลพรุ่งนี้ครับ วันนี้ถ้าทัน จะไปให้ แต่ถ้าไม่ทันจะเป็นพรุ่งนี้ครับผม ครับขอบคุณช่างปอจันทบุรีครับ สั่งกล่อง LS พาหรือแดดพาแต่ว่าน้องให้5เกียร์ไปเลย อันนี้การันตีด้วยหน้าตาแล้วครับ อันนี้กล่อง5เกียร์ครับผมอย่าลืมผลไม้ทุเรียนเงาะส่งมาให้น้องกินด้วยครับผม อันนี้ขอบคุณจากที่มุกดาหารครับอยู่ที่มุกดาหารโช้คหลังของ GPX LZR หรืออะไรนะครับผมจำไม่ได้ครับผมครับ 1,000 บาทครับผมราคาหมูหมูครับผมเป็นรถของวิบากแท้ตรงรุ่นครับผมราคา หรือสินค้าที่ท่านต้องการให้โทรหาจะเข้าใจกันง่ายครับบางทีบางท่านแชทมามันไม่เข้าใจครับผมบางทีก็ทะเลาะกันเปล่าๆครับผมในเรื่องตัวหนังสือครับ แล้วก็ วันนี้รู้สึก happy ถ้าใส่เสื้อสี มันย้อนแสง ถ้าใส่เสื้อสีเหลืองครับผม ใส่เสื้อสีเหลืองแบบนี้มันจะ happy แล้วก็ภาษาบ้านๆอีสานคือหมาน ลูกค้าสั่งชุดดุมสูตร ของซุปเปอร์คัพบางลมครับผม 15,000 บาท มีอะไรบ้าง มี ดุมหลัง จานดิสหลังครับผม เบิกแท้ยามาฮ่าครับ แท้ยามาฮ่า ดุมหน้า จานดิสหน้าครับผม ซี่ลวดแท้ครับผมเดี๋ยว พรุ่งนี้ขึ้นวงล้อสีดำให้ครับผม ดุมจานวงล้อซี่ลวดสีดำแล้วก็เพิ่มสวิงอาร์มสูตรอีกหนึ่งชุดครับผมถ้าใส่เสื้อสีเหลืองมันจะหมานนิดนึงครับผม แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งสั่งพรุ่งนี้มัดจำมา500พรุ่งนี้จะมารับข้อต่อของ KR จานดิส LS จานดิส LS ตอนนี้ขาดตลาดครับถ้าท่านไหนต้องการโทรหาผมได้เลยเพราะว่าท้าได้เลยครับมันจะไม่ค่อยมีของครับผม แล้วก็ปั๊มเบรกของ KR พร้อมขาคาลิปเปอร์ พร้อมข้อต่อครับพรุ่งนี้เจอกันครับผมกับ FC จะมาขอลายเซ็นว่างั้นครับผม น่าอีกประมาณสักวันสองวัน จะส่ง ชุดบังคับบังลมครับผมน้องนิชาครับ ตัวนี้คือผมสั่งสติ๊กเกอร์มา2ชุด ชุดหนึ่งกันพลาดอีกชุดหนึ่งจะเป็นน้องนิชา อันนี้น้องนิชา อีก2วันครับพี่ อีก2วันขอเวลา2วันส่งงานให้ครับผม นี่กำลังติดสติ๊กเกอร์ครับ อันนี้มาดูเบาะ ครับ เบาะหุ้มมาแล้วครับ สีน้ำเงินดำ ต่อไปนี้ผมจะขายเบาะด้วยครับ หุ้มให้ด้วยก็ได้ หรือจะ เอาแค่ผ้าเบาะก็ได้ ผ้าเบาะ เปล่าๆ500 บาท ค่าหุ้มเบาะให้ด้วย850 บาทถึง1,000 บาทครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อ ครับผ้าเบาะแล้วก็เบาะของเวฟ125ครับบังลมครับผม เดี๋ยวมีทุกสีครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูครับผม คันนี้รอส่งงานครับ ขอเวลาอีก2วันครับน้องนิชาครับผม ส่วนล้อ DID เรามีสีทอง สีเงิน สีทอง14017ครับผม ครับของแท้งานเก่าครับผม DID 14017ล้อเงิน14017 12017ส่วนมากรถเขาจะใช้แค่ขอบ17ครับผมแต่ต่างกันที่ขนาดครับ120 140 140สีเงินสีทองหรือว่า185มันจะหายากนิดนึงครับต้องรอถ้ามีก็จะเป็นยี่ห้ออื่นโยโก อะไรบ้างล่ะ
เทอร์โบ
คอมครับผมก็ประมาณนี้พี่ถ้าสั่งก็สั่งได้ครับผมอันนี้คือเรื่องดีๆ คู่ละ 1,200 บาทครับผมเพราะว่าบางเจ้าทำไมถึงขายแพงขายสูงอันนี้ผมไม่รู้แต่ว่าสินค้าตอนนี้หายากครับผมอันนี้เรื่องนี้ครับผม ต่อไปก็ เครื่อง KR ครับ ผ่าเอาเข้าเหวี่ยงเยอะมาก ท่านไหนต้องการชุดเกียร์แกนเกียร์ระบบคลัตช์หรืออะไรต่างๆนานาของ KR ครับถูกเซอร์วิโก้ถูกครับผม เดี๋ยวบอกผมมาเลยครับราคาเริ่มตั้งแต่250 350ครับผม อันนี้คือต่างหากสำหรับลูกค้าที่ติดตามผมครับเฟซหลัก โดนบล็อก น่าจะปลดล็อกวันสองวันนี้ครับ1 เดือนเต็มๆสำหรับติดตาม 65,000ครับผม แล้วก็เฟส2โดนบล็อกเฟส3โดนบล็อกเฟสที่4โดนบล็อกเฟสที่5เพิ่งสมัครเมื่อวานกำลังเล่นได้ครับผม ก็ขอบคุณ FC ที่กดติดตามเสมอแล้วก็ขอบคุณที่ อุดหนุนผมตลอดครับผมถ้าผมอยู่ได้ ท่านอยู่ได้มันก็โอเคครับผมเดี๋ยวถ้าท่านไหน กดติดตามหรือ อุดหนุนผมตลอดเดี๋ยวเย็นนี้จะไลฟ์สด รถแห่เครื่องเสียงให้ฟังฟรีครับผมครับขอบคุณครับผม